ประเทศไทยซึ่งกำลังถูกเชิญชวนจากสหรัฐอเมริกาให้เข้าร่วมเป็นประเทศสมาชิกข้อตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือ TPP อันเป็นข้อตกลงทางการค้าที่ใหญ่ที่สุดเพื่อประโยชน์ทางการค้าระหว่างกันแต่เรื่องนี้ยังเป็นข้อกังวลจากหลายภาคส่วนที่มองได้ทั้งเป็นผลดีและผลเสีย มุมมองจากภาคอุตสาหกรรมโดยนายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์กรนายจ้างการค้าและอุตสาหกรรมระบุว่าหากประเทศไทยได้เข้าร่วมจะส่งผลให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นดูได้จากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ประเทศไทยก็เป็นผู้ริเริ่มทำข้อผูกพันเอเปกด้านอาเซียนมาแล้วครั้งนี้จึงนับได้ว่าการเป็นสมาชิกข้อตกลง TPP ที่สหรัฐอเมริกาเป็นแม่งานจะทำให้ภาคธุรกิจโดยรวมเติบโตขึ้นและยังเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกที่จะสามารถนำวัตถุดิบในประเทศส่งออกไปต่างประเทศเพื่อเข้าสู่ตลาดยุโรปได้อีกด้วยซึ่งการส่งออกของไทยโดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบหกถึงเจ็ดสิบ ของ จี ดี พี ก็เปรียบเสมือนว่าการขยายฐานการผลิตและผลประโยชน์ทางด้านการค้าดียิ่งขึ้น
ไอ้ข้อตกลงเนี้ยใช่ไหมคือมันเป็นการภาษีศูนย์เราอย่าไปมองว่าเราจะไปศูนย์อเมริกาเขาอเมริกาเขาก็ศูนย์ภาษีศูนย์เข้ามาในตลาดบ้านเราด้วย เขาก็ตกลงกันว่า อะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่ระบุ นะคุณไม่ระบุไว้ว่าจะต้องยกเว้นว่าจะไม่อยู่ในข้อตกลงภาษีศูนย์เนี่ยถือว่า เป็นการยินยอมเรื่อง negative list ถ้าเราไม่เข้าตลาดนี้ ไม่เข้าเราตกขบวนนี้ มันจะมีผลยังไงแล้วก็อาจจะสูญเสีย ตลาดอเมริกาให้กับประเทศเพื่อนบ้านของเรา
รองประธานสภาองค์กรนายจ้างการค้าและอุตสาหกรรมยังกล่าวอีกว่าหากมองแง่ของแต่ละส่วนที่ถือว่าเป็นจุดด้อยของประเทศเช่นด้านสิทธิบัตรยาด้านการผูกขาดเมล็ดพันธุ์และด้านทรัพย์สินทางปัญญาให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะด้านและเฉพาะส่วนเช่นด้านสิทธิบัตรยาที่เป็นยามะเร็งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศก็หาหน่วยงานเข้ามาดูแลซึ่งเชื่อมั่นว่าประเทศไทยมีฐานกำลังการผลิตยาไม่เป็นรองใครดังนั้นควรส่งเสริมให้มีการวิจัยพัฒนาและส่งเสริมให้อุตสาหกรรมยาในประเทศไทยไม่ให้เป็นกังวลด้านลิขสิทธิ์
คณะทำงานไปเสนอแนะว่าจะแก้ปัญหายังไงซึ่งถ้าเราทำคู่ขนานไป ใช่ไหมกระทรวงพาณิชย์ก็เจรจาไป ในช่วงสองปีจากนี้ไปว่าอะไรจะเป็นมีประโยชน์ต่อไทยไม่มีประโยชน์ไทยก็เจรจาต่อรองกันไปแต่เอกชนแล้วก็หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องก็คู่ขนานไปว่า อะไรที่เราต้องทำให้สอดคล้องกับมาตรฐานใหม่นี้
หากประเทศไทยจะยืนยันการเข้าร่วมสมาชิก TPP ก็จะทำให้เกิดผลประโยชน์ด้านการค้ามากขึ้นและที่สำคัญหากประเทศไทยยื่นเจตจำนงข้อตกลงสมัครเป็นสมาชิก TPP ก็ไม่ใช่ว่าทางสหรัฐอเมริกาจะยินยอมที่จะตอบรับโดยตรงแต่ระยะเวลาอีกสองปีที่ประเทศไทยจะต้องมีการเจรจากันระหว่างข้อตกลงหากถึงเวลากำหนดครบสองปีประเทศไทยจะเป็นสมาชิกหรือจะไม่ตอบตกลงก็ได้ขึ้นอยู่กับรายละเอียดกับข้อตกลงอีกครั้ง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนของภาคธุรกิจ อันเป็นข้อมูลด้านหนึ่งที่ให้รัฐได้นำไปใช้ในการตัดสินใจ ก่อนทำข้อตกลง TPP เพื่อนำไปวิเคราะห์ทั้งผลดีและผลเสียให้รอบคอบอีกครั้ง และเพื่อให้ประชาชนในประเทศกว่า หกสิบห้า ล้านคนได้รับประโยชน์อันสูงสุด